เรากำลังขยายทีมเพื่อให้ลูกค้าได้รับบริการที่มีคุณภาพ และรองรับลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่มีความฝัน อยากพัฒนาตัวเอง อยากมีรายได้ที่มั่นคง และเติบโตไปด้วยกัน ตอนนี้เราเปิดรับสมัครพนักงานหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาฝ่ายขาย support sales Delivery Car ทีม car care และช่างศูนย์บริการ ถ้าคุณอยากที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา สมัครด้วยตัวเองได้ที่ www.mongkolcarcenter.com มาร่วมขับเคลื่อนสร้างผลงานสู่เป้าหมายไปด้วยกัน แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะ มาพร้อมกับบรรยากาศดีๆ สบายๆ ที่บริษัทมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ นี่เป็นเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนแห่งความรักคือเดือนกุมภานะคะ เพิ่งผ่าน 14 กุมภาวันวาเลนไทน์มา แต่ว่าซื้อของขวัญให้ครอบครัวหรือซื้อให้คุณรักนะคะ คนรักไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่เพื่อนญาติพี่น้องได้หมดเหมือนกันนะคะ สายลมแนะนำนำเสนอคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2 นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2019 ท่านผู้ชม ราคาเบาๆ แล้วก็ผ่อนสบายๆ มาก เดี๋ยวสายลมจะแจ้งอีกหลังคลิปนี้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ ก่อนอื่นนะคะท่านผู้ชม ชมกันก่อนว่าห้องเครื่องนะคะ Toyota Yaris คันนี้จะกิ๊กใหม่แค่ไหนนะคะ นี่ค่ะ 1,197 ซีซี 86 แรงม้านะคะ รองรับ E20 ได้นะคะท่านผู้ชมดูซะก่อน นี่ค่ะ ใหม่มากนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยอะไรเลยเห็นไหมคะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชม ซื้อคันนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะท่านผู้ชมกับความเดิมนะคะ กับความใหม่ของรถปี 19 ก็จริงนะคะ ผ่านมา 3 ปีละ แต่ก็เครื่องยังใหม่อยู่เลยนะคะ ความเดิมของรถยังอยู่แบบเดิมกิ๊กๆเลยนะคะ สีดำเงาวับจับใจคันนี้ก็คือทำไมถึงเงาจังสอสายลมเพราะว่าขัดเคลือบแก้วมันถึงเงาวับขนาดนี้ค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวซูมไปด้านข้างของรถก่อนเห็นไหมคะแฮชแบ็ก5ประตูดูเก๋ไก๋มากนะคะ สะดวกสบายที่สำคัญผ่อนก็สบายไม่ใช่จอดสบายอย่างเดียวนะคะ ผ่อนแบบสบายกระเป๋าแล้วก็สบายใจด้วยนะคะบนหลังคาด้วยออยซูมหลังคาให้หน่อยนี่ค่ะ หลังคาไม่มีรอยอะไรเลยท่านผู้ชมดูสิคะ เด่นสง่ามากเห็นไหมคะท่านผู้ชมเดิมๆหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชมคะ ภายในรถค่ะคันนี้ ซูมเข้าไปข้างในเลยค่ะแฮชแบ็กคู่เห็นไหมคะเป็นเบาะผ้าไม่อมความร้อนเห็นไหมคะ สะอาดสะอ้านมากนะคะบิ้วงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะขาดอย่างเดียวขาดคนที่เป็นเจ้าของค่ะท่านผู้ชม นะโอเคดูด้านหลังด้วยค่ะ ด้านหลังกว้างมาก นี่ค่ะ เนี่ยตรงนี้เขาก็เก๋เห็นไหมคะโชว์นิดนึง ท่านผู้ชม ดูด้านหลังค่ะว่าพับแผ่นเดียวเลยนะคะเบาะหลัง นี่ ขออนุญาต นี่ค่ะ นี่ค่ะว่ามันกว้างขนาดไหน สบายเห็นไหมคะท่านผู้ชม โอเคเนี่ยค่ะ เก็บข้าวเก็บของสัมภาระได้หมดเลยนะคะหรือว่ามีลูกมีหลานนั่งข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อคุณแม่ขับรถอยู่นะคะก็มองมาอ๋อกำลังเล่นอยู่ข้างหลังหรือว่าของเราอยู่ครบอะไรอย่างเงี้ยค่ะสะดวกสบายมากทั้งขับขี่นะคะทั้งคนมองข้างหลังว่าเอ๊ะลูกเราของเรายังอยู่ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมนี่บ่งบอกว่ามันกว้างจริงๆค่ะแล้วก็ฝ้าเพดานเห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่โปกแล้วก็โล่งด้วยนะคะ ของได้ นี่แข็งแรงเพราะมีไม้อัดอันนี้ด้วย นะคะเนี่ยความแข็งแรงของรถนะคะ อเนกประสงค์จริงๆเป็นเครื่อง ECO CAR ก็จริงนะคะอเนกประสงค์ด้วยจอดง่ายนะคะขับขี่ปลอดภัยนะคะทำไมถึงว่าปลอดภัยจะจอดตรงไหนก็เข้าตามซอกตามมุมได้นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอย่างน้อยๆเชื่อเถอะว่า ท่านผู้ชมชอบบอกว่ามีรถคันนึงแล้วไม่มีอีกหรอกมีรถคันใหญ่นะคะคันเล็กนะคะหรือ คันแบบเครื่อง 1,000 ก็มีอย่างซูซูกิเซเลโออย่างเงี้ยค่ะบ้านหนึ่งมีอย่างน้อยนะคะ 2-3 คันนะคะน้อยมากที่จะมีคันเดียวออกท่องเที่ยวก็อีกคันนึงขับไปทำงานก็อีกคันนึงขับไปส่งลูกก็อีกคันนึงเพราะนั้นคันนี้นะเหมาะมากนะคะท่านผู้ชมโอเค ขออนุญาต เวลาเบาะเห็นไหมคะ ก็ยังกว้างอยู่นะคะท่านผู้ชมสมมติไม่พับเบาะเนาะ มองเข้าไปเห็นไหมก็กว้างอยู่ดีนะคะเนี่ยสัมภาระท่านใส่ได้สบายเลย โอเคเห็นไหมคะ ปิดลงจะเก๋มาก5ประตูเห็นไหม เก๋ไก๋มากค่ะเงาขนาดไหนเงาจนเห็นคนถ่ายเห็นไหมคะ เห็นสายลมก็ยืนอยู่นี่กล้องถ่ายน้องออยนะเงามากเงาจริงๆเอาเดี๋ยวพาชมว่าปี 2019 เนี่ยค่ะเลขไมล์จะเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมเสียบกุญแจไว้เรียบร้อย ฟังเสียงหน่อย โอเคนะคะปี 2019 เลขไมล์อยู่ที่ 74,898 กิโลท่านผู้ชม เปิดแอร์นิดนึงร้อน เย็นสบายนะคะฉ่ำด้วยนะคะ โอเค พวงมาลัยท่านผู้ชมไม่มีรอยเลยนะคะหัวเกียร์ด้วยเหมือนกันเห็นไหมคะซูมมาที่หัวเกียร์หน่อย เห็นไหม ไม่มีรอยไม่ช้ำเลยนะคะท่านผู้ชม ภาษีพรบต่อให้เรียบร้อย ไฟในเก๋งโอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่าเมื่อไหร่จะบอกราคากับค่างวดสักทีเนี่ยรอดูจะจองคันนี้เลยเนี่ยที่บ้านมีสีดำอยู่ 2-3 คันเป็นรถกระบะอยากหารถเก๋งสักคันหนึ่งอ้าวโตโยต้ายาริสนะคะ 1.2 เกียร์ออโต้ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นท่านผู้ชมฟังไม่ผิดค่ะราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นเริ่มต้นผ่อนที่ 5,680 บาทต่อเดือนนะคะท่านผู้ชมสนใจโทรไปที่เบอร์ 0619581819 นะคะ 0619581819 นะคะเบอร์นี้ add ไลน์ถึงสอสายลมได้เลยนะคะที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่นะคะโทรได้ทั่วไทยไม่มีการปิดโทรศัพท์นะคะท่านผู้ชม add ไลน์ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ